สวัสดีครับแอลโนแฟนเพจ เมื่อนี้ครับพามาอัปเดตรถ ร้านพ่อบุตรรถบ้านนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคมช่วงกลางเดือน ราคาเราๆครับเมื่อนี้อ่าเฮียเพิ่นบอกว่า ลดราคาสุดๆไปเลยวันเถาะ <laughs> เอาเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆเมื่อนี้ครับนี่แอลโนแฟนเพจพามาชมเบิงรถราคาโปรโมชั่น ราคาพิเศษสำหรับรถร้านพ่อบุตรรถบ้านเด้ออ่าสำหรับผู้ที่ไปมาบ่ถึกเดี๋ยวนี้คืออยู่เส้นถนนเลี่ยงเมืองเส้นที่ก้อนที่ฮอดถึงพุทธมณฑลอีสานขอนแก่นครับอยู่เส้นที่ว่าไปถนนตัดระหว่างเส้นขอนแก่นกาฬสินธุ์มันเถอะครับนี่เขามาชมมาแวะเบิ่งได้หรือท่านที่ไปบ่ถึกมาบ่ถึกโทรสอบถามเส้นทางตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอกันเลยนะครับเอามาแล้วชมเบิงรถกันเลยครับมื้อนี้ตามเบิงกันเลยอย่ารี่อย่ากรอนะครับเดี๋ยวสิพลาดรถสวยๆราคาถูกๆ <laughs> เอาตามเบิ่งครับผม นี่นี่นะครับนี่อยู่ตรงที่ว่าป้ายทางเข้าบ้านดอนดู อ่าเส้นเลี่ยงเมืองครับนี่เส้นทางที่ไปพุทธมณฑลอีสานก่อนถึงพุทธมณฑลอีสานครับนี่ครับถ้ามองกลับขึ้นหลังนะครับจะเป็นสะพาน สะพานข้ามถนนเส้นที่ตัดไป ขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับ ร้านพ่อบุตรรถบ้านวันถอรถมือสองคุณภาพคัดเกรดราคาย่อมเย่าครับจับบายได้พุทธรถบ้านประจำเดือนกรกฎาคมเบิ่งราคากันต่อเลยครับว่าขั้นใดที่อยู่ขั้นใดที่ว่าอยู่ในช่วงโปรโมชั่นรถพิเศษ จังขั้นนี้ครับฟอนเทรียนิสสันฟอนเทรีย ตัวนี้จะเป็นปีศูนย์ห้าครับปีสองพันห้าครับตัวนี้ราคาต่ำแสนนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวนี้เอานิสสันฟรอนเทียแคปคิงแคปเพิ่นว่าส่วนเครื่องเท่าใดนั่นจังมาเบิ่งกันเด้อเอาตัวนี้ครับบาดนี้กอไก่ม่อมาเก้าศูนย์ห้าเจ็ดขอนแก่นตัวนี้เป็นรถ เก๋งพร้อมใช้งานครับอ่าทะบงทะเบียนยาวๆเลยเพิ่นเอิ้นว่า Honda Civic นะ F F หยังนี่กะ เอฟ ดี ให้ เอฟ ดี กะเบิ่งกันก่อนนะครับเนาะตัวนี้ราคาพิเศษกันเลยครับนี่ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท พร้อมเอกสารพร้อมโอนนะครับ <laughs> เอาเบิ่งกันไปก่อนนะครับเรื่อยๆเนาะกับรถเก๋งรถเก๋งนี่อีกคันครับโตโยต้าขนเงินขนทองเข้าบ้านไฮลักวีโก้ นี่ประจำเดือนกรกฎาคมขายกันบ่แพง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ <laughs> โตโยต้าวีโก้ครับปีศูนย์ห้าเอาต่อกันครับกับตัว Mazda วันทอ Mazda บี ที ห้าสิบ ตัวนี้แคปเปิดได้นะครับเด้อปี สองพันสิบหก วันเถาะโอ้ตัวนี้ครับนี่น่าใส่นะครับเป็นรุ่นแคปเปิดได้ Mazda บี ที ห้าสิบ ตัวนี้เป็นว่าเป็นตัวโปรเป็นตัวปกตินะครับว่ายกสูงราคาเปิดจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับเอามาต่อกันอยู่ที่ Mazda อีกคือเก่าครับตัวนี้ สองจุดห้า ดี ไอ Turbo ตัวนี้ก็เครื่องยนต์ดีเซลคือกันติดฟิล์มหน้าเต็มนะครับกันแดดสบายเลย Mazda วันต่อตัวนี้บ่มีไม่ชอชิงหกห้าสองเก้า ราคานี่โอ้โหได้ยินแล้วครับราคานี่ว่าถูกมากเลยครับตัวนี้ขายกันอยู่ในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับอ้าวสภาพเดิมๆหนาไส้แล้วครับมานี่มิตซูบิชิ <laughs> ไทรทันครับตัวนี้ปีสิบสามนะครับตัวนี้ปีสิบสามราคาปกติเฮียเพิ่นจัดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเมื่อนี้แต่งรอๆรถพิเศษครับขายให้เพื่อนๆขายให้ เอฟ ซี ในราคาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่เอามันรีบเร่งเร็วไว้จักหน่อยครับสำหรับสายรถราคาพิเศษราคารถลงแบบจุกๆเลยหวานเจี๊ยบเพิ่นว่าเอาปาเจโร่คันนี้ครับบานี้มิตซูบิชิ นี่ตัวนี้ครับนี่เป็นรถ อ่าเพิ่นเอิ้นว่า โฟร์วิวนะครับตัวนี้ใส่งานได้ปาเจโร่ตัวนี้ครับนี่ติดฟิล์มรอบคันสวยครับตัวนี้ราคาพิเศษเพียง หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี พี่ๆน้องๆสนใจราคา รถคันใดเมื่อนี้เข้ามาชมมาเบิ่งครับมาสอบถามมาครับเบิ่งได้ นี่เบอร์โทรครับนี่ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอกันเลยคุยกันกับเจ้าของรถกับเฮียกับเจ้เพิ่นราคากับพิเศษต่อรองกันได้ สำหรับพ่อบุตรรถบ้านอ่าเดี๋ยวจะพาจอลึกลงอีกที่หนึ่งนะครับกับรถอ่าแต่ละคันบางคันก็ลงในช่องแอลนูแฟนเพจแล้วจังคันนี้ครับนี่รถเก๋งพร้อมไส้ นี่ครับ วีออสนะครับ วีออสนี่รถเก๋งพร้อมไส้ ตัวนี้ก็น่าใส่อีกคันหนึ่งนี่แอคคอร์ดครับนี่แอคคอร์ดนี่ห้าหมื่นเก้าปีสี่สามนะครับ ห้าหมื่นเก้าตัวนี้ ท่านบักไงเทเลอร์ทาร่าครับนี่รถที่เพิ่นว่าเอ่อผู้บริหารเนาะเพิ่นว่าเอา อันนี้ถ่ายให้ชมให้เบิ่งกันสักวันครับแบบรวบรวบเลยวันเถาะแบบเอ่อเรียบเร่งแบบเร็วจักหน่อยเอ เอาตัวนี้เป็นโตโยต้าแครมมี่แครมมี่หลักหมื่นเพื่อนๆซื้อไม่ป้ายแดงเป็นล้านครับหลักล้านขึ้น ครับเมื่อนี้ขายกันราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนี่ตัวนี้แต่งเต็มขั้นยศแต่งเต็มขั้นครับขับเคลื่อนสี่ล้อนิสสันฟรอนเทีย บ้านเปิดนะครับนี่เชฟโรเลตครับตัวนี้เชฟโรเลต นี่ ตัวนี้ครับนี่ซาฟิร่าเพิ่นว่าซาฟิร่านี่ขายกันอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่เอาอีกคันหนึ่งครับตัวนี้ ซูรูน่าครับนี่รถเก๋งซูรูน่าหลักหมื่นเออบ่แม่นหมื่นต้นเด้ครับราคาหลักหมื่นเอาไม่เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี พี่ๆน้องๆได้พิจารณานะครับหลายคันครับมีทั้งมิตซูบิชิตัวนี้ยังอยู่นะครับรถตู้ราคาถูกก็ยังอยู่แต่คันนี้เก็บครับนี่ขออนุญาตเก็บว่าสั้นฟอร์ดเห็นว่าเอาตัวนี้สตาริกครับตัวนี้โตโยต้านะครับราคาเท่าใดสอบถามได้สนใจรายละเอียดเอารถเกียร์เกียร์ออโต้ครับนี่มิตซูบิชิเกียร์ออโต้คันนี้ยังอยู่นะครับ ไททันเกียร์ออโต้ครับตัวนี้ราคาอยู่ที่สองหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาท ราคาเร่านะครับเร่าเร่าเลยบันทออ้าวรถขนเงินขนทองเข้าบ้านตัวนี้ตามสภาพเลยครับนี่โอ้ราคานี่โคตรถึกเลยบันทอครับตัวนี้เอาหวานเจี๊ยบเด้อผู้ใดได้ไปบอกเลยครับว่าราคาหวานเจี๊ยบเป็นว่าครับมิตซูเขียวพวงมาลัยพาวเวอร์เครื่องยนต์ดีเซล เครื่องแห้งๆดีๆครับราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ <laughs> เดี๋ยวมาเจาะลึกสภาพให้เบิ่งครับรถ สี่หมื่นเก้าพัน นี่ ม่วงไปขนเงินขนทองเข้าบ้านนี่ได้แป๊บเดียวนี่เงินเป็นหลายแสนวันเถอะ <laughs> เอาลองเบิ่งได้ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆ สนใจครับนี่แล้วก็รถเก๋งรถเก๋ง ครับมีอีกคันหนึ่งนี่ตัวนี้ครับนี่ โตโยต้าท้ายโด่งเพิ่นว่า เออตัวนี้โคโรล่า ครับโคโรล่าตัวนี้ครับนี่ตามสภาพว่าข้างในภายในนี่โอ้หรูหราครับเบาะหนังอย่างดี ราคาครับราคา บ่ถึงห้าหมื่นครับราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ <laughs> ตัวนี้นะครับใครได้ไปบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบครับตัวนี้สีเห็ดมาใหม่ช่วงล่างเก็บมาเหมิดเสร็จมาเรียบร้อยอ่าตัวนี้ครับพร้อมใส่กันเลยราคาถูกอีกตั้งหากเอาว่าแล้วครับนี่ตัวนี้ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับอ่าสนใจรถราคาถูกๆรถราคาพิเศษอ่าตัวนี้ตามสภาพครับนี่สีมีรอยแตกรอยบุบแต่ราคานี่เร้าใจครับนี่เอาไปแก้ไปขนโดยบ่ต้องแพงรถแพงร่าวันเถาะ เอาหลายขั้นมื้อนี้ครับนี่ว่าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับในร้านพ่อบุตรรถบ้านโปรโมชั่นดีๆประจำเดือนกรกฎาคมครับในช่วงกลางเดือนเนาะครับนี่มีคันใหม่กำลังล้างทำความสะอาดตัวโฟวิวนะครับตัวนี้ก็ราคาหลักหมื่นครับนี่ให้เพื่อนๆได้ชมกันส่วนราคาเท่าใดนั้นสนใจสอบถามเลยนะครับเด้อโทรติดต่อสอบถามกับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอเบอร์เฮียเจ้าของร้านเลยครับนี่หรือว่าเฮียวิเชียนครับบอกเลยครับวันเถาะโทรถามสอบถามกันได้ครับราคาพิเศษนี่ครับเกียร์โฟใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ ส่วนราคาพอหันหูว่าเปิดตัวใดนะครับมีจอ Android พร้อมสภาพพร้อมใส่อีกตั้งหากแต่เครื่องยนต์บ่ฮู้ว่า สามพัน หรือ สองจุดห้า นะครับตัวนี้ฟอนเทรีย เอา เป็น C โอ้ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน ครับเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน สำหรับท่านที่มักความแรงแรง เบาะหนังภายในสุดโก้เลยครับ แน่นอนครับเอา มาแล้วครับนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กันจักหน่อยมาอัปเดตรถพ่อบุตรรถบ้านสวยๆนี่ครับให้พี่น้องเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ได้ชมกันได้พิจารณากันในประจำเดือนกรกฎาคมปีสองห้าหกเจ็ดนะครับเอาไว้แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆครับ